เอาละวันนี้เราก็จะมารีวิวอาสึนะกับซันจินะครับ เดี๋ยววางเจนอสก่อน เพื่อกันให้มันหลุด วางตัวนี้เลย มาดูกันว่าอาสึนะกับซันจินี่จะเก่งจะแรงแค่ไหน ผมไม่รู้ว่าว่าซันจิมันติดไฟหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวรอดูแป๊บ รอให้เจนอสแบกก่อนตอนนี้ โอเค เต้นรอแล้วกัน นักวิ่งมา รออัพเจนอสนะ เดี๋ยววางตัวนี้ก่อน ตัวเงิน แล้วก็รอไป แล้วก็อัพเจนอสเป็นขั้นสองก่อนเพราะว่า เพื่อกันในตัว ตัว powerful ตอนนี้ก็ยังเป็นขั้นศูนย์ กับขั้นที่หนึ่ง พันสองเลยอยู่ ยิวมาแล้ว อาซึนะมันตีติดเลือดไหมดีไงมันใช้ดาบอ่ะ น่าจะไม่เนาะ รอเจนอสแบกเซลแล้วค่อยวางอาซึนะต่อเลย วางตรงนี้เลยเนาะ เอาไปตัวเงินไปก่อน เจนอสเอาไปทีหลัง หาไต่ภูเขาเล่นนะ เดี๋ยวก็จะบัฟให้ดูด้วยนะว่ามันเป็นยังไงว่ามันแบบจะ damage แค่ไหน เออลืมบอกไปว่าอาซึนะเลเวลแบบ สี่สิบเอ็ดหรือสี่สิบสองนี่แหละ ซันจิเลเวลหนึ่ง บอกเวลไว้ก่อน ประมาณนั้นนะ ตัวไหนก่อนนะโอ้โหซันจิระยะ ระยะซันจิสิโด ระยะมันช่างกว้างอะไรอย่างนี้ รอให้เงินพอพอพอ ซันจิตรงนี้นะติดไฟ ตอนจะแต่งงานนี่หว่า อาสึนะตอนอยู่ในเกม แอร์มาแล้ว วางอาสึนะตรงนี้ก่อน เรามาดูท่าตีแบบท่าแรกของมันนะว่ามันเป็นท่ายังไง เจนอสเจนอส จะดูท่าอาสึนะเจนอส เจนอส มึงใจเย็นนะ โอ้โหจะถึงก็ไม่ถึงนอ นักวิ่ง นักวิ่ง โอ้โหแรงเจนอส นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวไม่ไม่ เป็นการฟันดาบรัวมาก นะ โอ้ย โคตรเอาเลย เราเงินก่อน ขั้นต่อไปสี่ร้อยห้าสิบเป็นการบวก ระยะอะไรก็ไม่บวกเลยนะเป็นการบวก damage เก้าร้อยห้าสิบสองนะ ตีไปเลย อัพไป อัพจนเอาไปก่อนเผื่อให้ไป ตีมาก็ตีมา ขั้นที่สอง บวก damage ไม่บวกอะไรใช้เงินเก้าร้อยห้าสิบ เอาไป เดี๋ยวมันหนวกหูไม่รู้เดี๋ยวปิดเสียงก่อน อาสึนะ อัพขั้นต่อไปเลยขั้นที่สามบวก damage เหมือนเดิมไม่ไม่บวกระยะไม่บวก ต่อวิการโจมตีนะไม่ลบการโจมตีด้วย ไม่เปลี่ยนท่าด้วยเนี่ยบวก damage พันแปดร้อยเก้าสิบ เอาไป เดี๋ยววางตัวเงินก่อน โอเคลองเงินเด้ง อาสึนะของเราก็ เอาเรื่องนะ อัพขั้นที่สี่บวก damage สองพันสี่ร้อยห้าสิบได้เงินหนึ่งพันสี่ร้อย ไป เฮ้ยขั้นที่ห้าดีว่ะ ขั้นที่ห้าเป็นการ เปลี่ยนท่าแล้วก็เพิ่มระยะห้าสิบน้องก็ไม่เพิ่มอะไรเลย ใช้เงินหนึ่งพันห้าร้อยอัพไป อูระยะไกลอยู่นะ กวายกว้างจัดเลย ตรงกวายอ่ะ อูดูดิ สวย เดี๋ยวเรามาตรงนี้ว่ะ ตรงนั้นมันแคบๆไป นี่ หลังจากคำนวณนะใช้เงินเนี่ยมัน ใช้เงินเท่าไหร่เนาะใช้เงินหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพันเท่าไหร่ไม่รู้อะ แต่ไม่เกินหนึ่งหมื่นสามแน่นอนแต่ไม่เกินหนึ่งหมื่นสองแน่นอน อาจจะดีคำนวณ ถ้าตีก็ เท่นะ เอาละต่อไปซันจิ วางตรงนี้เลย ตีติดไฟด้วยซันจิของเรา เป็นการเตะรัวๆเตะไปข้างหน้า ซึ่งรัวจัด เอาละตอนนี้ซันจิก็ อัพไปขั้นหนึ่งบวก damage ขั้นที่สองสามพันห้าบวก damage หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ น่าจะใช้เงินเยอะนะเดี๋ยววางตรงนี้ เยอะแหละเยอะแหละโหไม่เยอะก็แปลก เดี๋ยวรอ อาซึนะเหตุตีไกลไม่ใช่อะไรนะ นะ บวกระยะมาหกอะเอาบระยะ ทะลุไหมทะลุไหมไม่ทะลุหรอ สำหรับอาสึนะนี่ก็เท่นะ ซันจินี่ก็เป็นการ แบบกระโดดทุบลงพื้นอะไรงี้ นั่น ต่อไป เอ โอ อี ทรงกลม damage สี่พันแปดร้อย ต่อไปบวกระยะ สองจุดห้า บวก damage สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เอ้ย สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ใช้เงินอัพครั้งต่อไป สี่พันห้าร้อย อัพไป เฮ้ย เปลี่ยนท่าอีกแล้ว ต่อไปใช้เงิน สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นการเปลี่ยนท่าแล้วก็เพิ่มระยะ สองจุดห้า เพิ่ม damage เจ็ดพันห้าร้อย อัพห้าขั้น โอเค damage หมื่นห้านะ ระยะก็สามสิบสี่ แต่ก็แบบติดไฟแรงอยู่นะ สำหรับ ซันจิ ก็อลังอยู่นะ ตั้งแต่เอาระยะเข้าไปก็จะน่าจะดี บิน smoke ซันจินะ นะ ไม่ดีเรามาดู buff กันเลย ว่ามันจะโหดแค่ไหน ไม่ต้อง buff วนนะเสียเวลา buff ธรรมดาไปเลย โอเคเว็บเว็บสุดท้ายละ เรามาดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไง นะจ๊ะ นี่ เอาไปเลย ไม่โดนนะ อย่าโดนนะ โอเคกับโดน อืมอันต่อไปก็วางตรงไหนก็ได้ ตรงนี้ก็ได้เลย นะนะต้มต้มไม่โดนอะไรเลย ปั๊บปั๊บแล้วก็บัฟทำการบัฟนะ อาสึนะมี damage อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าร้อยยี่สิบหก เวลสี่สิบเอ็ดห้าหมื่น ซันจิ มาดูซันจิกัน ซันจิสี่หมื่นห้าพันต่อวิ ซันจิสุดจริงเขาจะติดไฟด้วย มาเราจะขายทุกตัวทิ้งยกเว้นซันจินะครับ ไปสิบห้าก็ขายตัวเงินไป เพราะเราไม่ได้ใช้แล้ว เอาซันจิไว้ตัวเดียวเนี่ยเป็นยังไง อู้ติดไฟด้วย พูดเอาเลย เรื่องไปสี่ห้าหมื่นทั้งนั้น มาดูกันว่าซันจิจะไหวไหม มา ติดไฟ โอ้โห ติดไฟด้วยโคตรเท่ ปึ๊บ โอ้โห ติดไฟแล้ว ยังไงต่อ ติดไฟแล้วก็ burn ตายเลย สองพันห้าทีนี้ก็หายปั๊บ โอ้โห โอเค มาดูกันว่า นี่ไง นี่ไง บอสต่อ นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว บอส โอ้โห เลือด เลือด ลดหลายหมื่นเลย ติดไฟโคตรแรงอ่ะ ติดไฟแรงจริง ติดไฟแรงจริงอันนี้ โอ้โห ถือว่าดี ถือว่าดี สองตัวนี้ถือว่าดีเลย เป็นตัวใหม่ที่ดีอะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะ